สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นกระจกมองมุมนะคะ ของรถกระบะ ตอนนี้มีเหลือแค่ 3 สีเท่านั้นนะคะ ใส่ Vigo Fortuner D-Max นะคะ หรือว่ากระบะรุ่นอื่นๆ พวก Ford พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสีเทา สีเทาดำนะคะ มองไกลๆอาจจะเหมือนสีดำนิดนึง แต่เป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็สีขาว นะคะ แล้วก็สีบรอนซ์ ของ Lion นะคะ กล่องแดง ขายอยู่ชิ้นละ 799 บาทฟรีส่งนะคะ เอามาลดราคานะคะ เพราะว่ามีแค่ 3 สีเท่านั้น <coughs> ของ Horse ด้วยนะคะ สีขาวของ Horse นะคะ คิดราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ 799 บาทเท่านั้น ฟรีส่งเอกชนนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ได้รับติดตั้งนะคะ เอาไปติดตั้งเองนะคะ กระจกมองมุมรถ กระบะนะคะ ตัวสูงส่วนมากเขาจะใส่กระบะยก สูงกันนะคะ สนใจโทร 093-514-4961 นะคะ ฝากช่อง YouTube Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ด้วยจ้า นะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเพจหน้าเฟซตัวเองด้วยนะคะ <coughs> ขอดูสินค้าเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อันนี้เพจ Bansang Ayutthaya ประดับยนต์นะจ๊ะ เดี๋ยวขอแชร์ไปกลุ่มแป๊บหนึ่ง รถเก๋งไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่ตัวสูงนะคะ มองมุมนี้สำหรับรถกระบะนะคะ วีโก้ ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์ด ดีแม็ก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เซลล์อยู่นะคะ 799 บาทเท่านั้นจ้า วีโก้นะคะ 799 บาทเท่านั้น กลุ่ม D-Max ไม่ค่อยได้เข้าไปเลย ค่ะ อันนี้เป็นกระจกมองมุมนะคะ ของรถกระบะ มีสี เทาดำนะคะ แล้วก็สีขาว สีบรอนซ์นะคะ มีแค่3สีเท่านั้นนะคะ เซลล์นะคะ วันนี้เอามาเซลล์ 799 บาทเท่านั้นนะคะ 799 บาทเท่านั้น ฟรีส่งด้วยนะคะ ราคานี้ฟรีส่งเอกชนนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง กล่องสีแดงของ Lion นะคะ ยี่ห้อ Lion แล้วก็กล่องสีทองนี้ของ Horse นะคะ แต่ว่าเราขายราคาเดียวกันนะคะ 799 ราคาเท่ากันนะคะ เรา ร่วมโครงการรัฐนะคะ ร่วมโครงการเราชนะม33 คนละครึ่งไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็เราชนะม33 คนละครึ่ง แล้วก็บัตรสวัสดิการรัฐนะคะ ร่วมโครงการนะ สามารถสแกนออนไลน์ได้นะคะ ใครเป็นอู่แนะนำซื้อเอาไปติดตั้งบวกได้นะคะ บวกราคาได้เลยนะ 799 นี้รวมส่งแล้วนะคะ ฟรีส่ง นะคะ โทร 093-514-4961 นะ นี่นะคะ สีขาว สีบรอนซ์ สี เทาดำ ดำเทาหรือว่าเทาดำนี่แหละ มองไกลๆคล้ายสีดำนะ แต่ว่ารถมันจะมีสีเทาดำ นะคะ 799 บาทเท่านั้น ร่วมโครงการเราชนะ คนละครึ่งม33 บัตรสวัสดิการรัฐนะคะ ใครใช้ บัตรสวัสดิการรัฐก็ส่ง เลขบัตรประชาชน ส่งบัตรประชาชนพร้อมเลข ที่ว่าเข้าไป ตัดยอดเงินได้นะคะ รหัส แต่ถ้าเกิดใครจะ สแกนออนไลน์อยู่ไม่ได้ อยู่ในพื้นที่อยุธยานะคะ สแกนออนไลน์ได้ ก็คือต้องโหลดแอปอีกแอปหนึ่ง นะ อะไรนะ ไม่ได้ยิน ค่ะ โหลดแอปถุงเงินนะคะ inbox มาเดี๋ยวจะสอนวิธีโหลดนะคะ นี่สวยๆนะคะ <coughs> ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Bansang Ayutthaya ประดับยนต์แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ค่ะ กระจกมองมุมนะคะ เอาไปติดรถกระบะ ใครขับรถ10 ล้ออยู่ก็เอาไปติดได้นะ <coughs> เซลกันนะคะวันนี้ที่เอามาเซลเพราะเหลืออยู่แค่3สีนะคะ3สี สีขาวมี2ชุด สีเทาดำมี1ชุด สีบรอนซ์มี1ชุด <coughs> นะคะ กระจกมองมุมนี้ มันสามารถที่จะมองเห็นข้างหน้าได้เวลา จอดรถนะคะ มองเห็นระยะข้างหน้า กับด้านข้าง นะคะ ใครใช้ Vigo Fortuner D-Max อยู่หรือว่ารถกระบะ ตัวอื่นสอบถามได้นะคะ ใส่ได้นะคะ ต้องเจาะนะ อันนี้ต้องเจาะฝากระโปรงนะคะ เอาไปเจาะเองมีอุปกรณ์ครบเลยแค่เอาไปให้ช่างเจาะอย่างเดียวนะคะ ทนมากเลยรับรองยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อ Lion ของแท้นะคะ แล้วก็ Horse นะคะของแท้นะคะ รับประกันความทนเลย สะดวกแก่การจอดรถมากขึ้นนะคะ บางทีเรามองไม่เห็นข้างหน้าอย่างเงี้ย จอดนะคะ บางทีก็เอาไปติดเท่ๆนะคะ ไม่ได้ใช้หรอกติดนะ 799 บาทเท่านั้นจ้า ใครสี รถสีขาวก็สีขาวไปนะ รถสีบรอนซ์ก็เอาสีบรอนซ์ไปนะคะ รถสี ดำเทานี่ก็เอาสีนี้ไปนะคะ บางคนสีดำเอาสีขาวไปติดได้ไหมติดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความพอใจนะคะ inbox สั่งกันเข้ามาเลยนะคะ สินค้าหมดแล้วหมดเลย มีอย่างละ กล่องสีแดงยี่ห้อ Lion ก็มีสีขาวสีบรอนซ์ <coughs> สีเทาดำนะคะ แล้วก็ยี่ห้อ Horse นะคะ มีสีเดียวตอนนี้มีสีขาวนะคะ ขาวมุกนะ ขาวมุกนี้แบบว่าพวก All New D-Max อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปี 12ใครใช้สีขาวมุก สีขาวธรรมดาก็บอกได้นะคะ 799 บาทฟรีส่งราคานี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เชฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดตั้งได้ มิตซูบิชิ นิสสัน มาสด้า ซูซูกิ ฟอร์ดนะคะ เอาไปติดตั้งได้เลยนะ ใครใช้ <coughs> รถกระบะน่ะ ติดตั้งได้ทุกรุ่นเลย ยกเว้นรุ่นอะไร มาสด้าเนาะ มาสด้า BT ติดใช้ไม่ได้อันนี้ ใช่ จำได้แล้วลูกค้าเคยจะซื้อของ Mazda BT เมื่อก่อนรับติดตั้งด้วยไง จะให้มาติดตั้งที่ร้าน ใครใช้รุ่น Mazda BT อยู่ เอากระจกมองมุมนี้ไปติดไม่ได้ รู้สึกว่ามันจะมีของศูนย์แท้เนาะ BT 50 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอุปกรณ์ครบแค่เจาะแล้วก็ใส่ได้เลยนะ บอกเลยนะ หน้าร้านของยี่ห้อฮอตอ่ะ ขายอยู่ 1,500 นะ ยี่ห้อฮอตอ่ะ ขายอยู่ 1,500 กล่องสีทอง ถ้ายี่ห้อ Lion กล่องสีแดงอ่ะ อย่างน้อยๆอ่ะ 1,200 อ่ะ นะคะ 1,200 นะ อันนี้ 799 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะ วันนี้มาไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะ สินค้าหมดแล้วหมดเลย มีอย่างละตัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ